สวัสดีค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์ป.4 นะคะ อันนี้เราเจอกัน นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ ใบของพืชนะคะ หน้าที่ของใบพืชว่าพืช ใช้ใบในการทำอะไรบ้าง นะคะ มาดูหน้าที่ของพืชกันนะคะ ก่อนจะ เริ่มเรียนนะคะ นักเรียน ดูแบบฝึกหัดที่จะต้องส่งคุณครูนะคะ ให้นักเรียน กดดูแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งกดดูแบบฝึกหัดก็คือกดดูตามลิงก์ข้อที่1ที่คุณครูส่งให้นะคะ ใครดูไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรค่ะ ไปดูแบบฝึกหัดในวิดีโอข้อที่2ก็ได้ ก็เปิดไว้ ให้ดู ในวิดีโอนะคะ แบบฝึกหัดก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ แบบฝึกหัดชื่อเรื่องใบพืช นะคะ แบบฝึกหัดก็จะมี2ตารางด้วยกันนะคะ นักเรียนจะเขียนหรือปริ้นออกมาก็ได้ หรือพิมพ์ออกมาก็ได้นะคะ เขียนก็ นะคะ เด็กๆก็สามารถหยุดคลิปวิดีโอแล้วก็เขียนบันทึกได้เลยนะคะ เขียนก่อนเรียนนะคะ ให้เขียนเสร็จสิ้นก่อนเรียน นะคะ อันนี้คือตารางด้านบน ต่อไปนี่คือตารางด้านล่าง นะคะ เขียนให้เสร็จ ก่อนที่จะเริ่มเรียน นะคะ เพราะระหว่างเรียน เราก็จะได้เขียนไป เมื่อ เรียนเสร็จเราก็จะเขียนเสร็จพอดีค่ะ
จะขึ้นหน้า สวัสดีค่ะนักเรียนอยู่กับครูเปาเสาวลักษณ์นะคะ วันนี้ครูก็อยู่กับอาวี่ค่ะ สวัสดีค่ะอาวี่
สวัสดีครับครูเปา เอ๊ะ ของในตะกร้านั่นครูเปามาทำอะไรเหรอครับ
อ๋อ นี่เหรอคะ วันนี้นะคะ ครูก็ไปตลาดมาเพื่อซื้อผักมาทำอาหารค่ะนักเรียน แล้วก็ใบตองเนี่ยครูก็จะนำมาห่ออาหารค่ะ
แล้วนั่นใบเตยหอมใช่ไหมครับ เอ๊ะเอามาทำอะไรเหรอครับ
ใบเตยหอมเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะว่ามันมีสีเขียวแล้วก็ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ครูก็จะนำใบเตยหอมนะคะ มาคั้นเอาน้ำสีเขียวไปทำขนมค่ะ ขนมของเราก็จะได้มีสีเขียวแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะนักเรียน
ว้าว ใบของพืชมีประโยชน์กับเรามากเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะอาวี่แล้วอาวี่กับนักเรียนรู้ไหมคะว่าใบของพืชเนี่ยมีประโยชน์กับพืชอย่างไร
อาวิรู้ครับ ใบของพืชมีหน้าที่สร้างอาหารให้แก่พืช โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงครับ
ถูกต้องค่ะอาวี่
คุณครูครับ อาวิเห็นว่ ใบพืชส่วนใหญ่มีสีเขียวเหมือนกัน แต่มีรูปร่างไม่เหมือนกันเลยครับ แล้วแบบนี้จะสร้างอาหารได้เหมือนกันไหมครับ แล้วอาหารที่ใบสร้างขึ้นคืออะไรเหรอครับ แล้วการสร้างอาหารของพืชต้องใช้อะไรบ้างเหรอครับ
โอ้โห คำถามของอาวี่น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ เอ ครูจะตอบคำถามของอาวี่ยังไงดีนะ มีใครสามารถตอบคำถามนี้ได้บ้างไหมคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบด้วยตนเองจากการทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ
ดีเลยครับ อาวี่เนี่ยชอบทำกิจกรรม เพราะจะได้เห็นหลักฐานแล้วนำมาใช้ประกอบคำตอบได้ด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราไปทำกิจกรรมที่ 1.2 ใบของพืชทำหน้าที่อะไรกันค่ะ ในกิจกรรมนี้มีจุดประสงค์ดังนี้ค่ะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านจุดประสงค์นะคะ จากจุดประสงค์นะคะ แสดงว่าวันนี้เราต้องสังเกตลักษณะของใบพืช และเมื่อทำกิจกรรมแล้วเราก็จะสามารถบรรยายหน้าที่ของใบพืชได้ค่ะ และก็จะสามารถตอบคำถามของอาวีได้ด้วยนะคะ
ว้าว ดีจังเลยครับ
ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ เรามีสิ่งที่ต้องใช้ดังนี้ค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะ มีสิ่งที่ต้องใช้หลายอย่างเลยค่ะ ถ้านักเรียนมีสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ที่บ้านก็สามารถนำมาใช้ทำกิจกรรมได้นะคะ แต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองนะคะ กิจกรรมนี้เรามีการใช้แอลกอฮอล์หรือว่าเอทานอลในการทำกิจกรรมนะคะ เอทานอลนะคะ ติดไฟง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นในการทำกิจกรรมเราต้องระมัดระวังนะคะ และครูย้ำนะคะว่าต้องใช้เอทานอลนะคะ ไม่ใช้เมทานอลนะคะ เพราะว่าเป็นอันตรายค่ะ แต่ถ้าที่บ้านของนักเรียนไม่มีชุดตะเกียงแอลกอฮอล์แบบนี้ นักเรียนก็สามารถใช้เตาไฟฟ้าได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์แบบไหน นักเรียนต้องระมัดระวังนะคะ และควรมีผู้ปกครองอยู่ด้วยขณะที่เราทำกิจกรรมค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราต้องระมัดระวังไม่ให้สารเคมีมาสัมผัสโดนร่างกายค่ะนักเรียน สำหรับใบพืชนะคะ นักเรียนต้องเตรียมใบพืช 3 ชนิดค่ะ นักเรียนสามารถเตรียมใบพืชที่หาได้ง่ายตามบริเวณบ้านได้นะคะ แต่ใบต้องไม่ใหญ่และก็หนาเกินไปค่ะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ไม่สามารถจัดเตรียมอุปกรณ์หรือว่าใบพืชได้นะคะ ก็มาทำกิจกรรมไปพร้อมกับครูและอาวีได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนการทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ ครูจะให้นักเรียนอ่านขั้นตอนการทำกิจกรรมในทำอย่างไรค่ะ ถ้านักเรียนอ่านไม่ทันสามารถกดพักวิดีโอเอาไว้เพื่ออ่านได้นะคะ เมื่ออ่านจบแล้วก็กด play นะคะ เพื่อกลับมาพบกันค่ะ จากที่อ่านทำอย่างไรกันมา วันนี้เราต้องทำอะไรบ้างคะ
ขั้นตอนการทำกิจกรรมในทำอย่างไร ยาวๆ แล้วก็มีหลายขั้นตอนมากเลยครับคุณครู อาวี่เกรงว่าจะทำตามไม่ถูกนะครับ
แล้วนักเรียนล่ะคะ มีปัญหาเหมือนอาวี่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาแบ่งขั้นตอนการทำกิจกรรมเป็นช่วงๆดีไหมคะสำหรับครูนะคะ ครูก็จะแบ่งเป็น 3 ช่วงดังนี้เลยค่ะ ช่วงที่1นะคะ ก็คือทำอย่างไรข้อที่ 1 ช่วงที่ 2 ก็คือทำอย่างไรข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 6 ค่ะ และช่วงสุดท้ายช่วงที่ 3 ก็คือทำอย่างไรข้อที่ 7 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ช่วงที่ 1 ค่ะทำอย่างไรข้อที่ 1 เราต้องทำอะไรบ้างคะ อาวี่ตอบได้ไหมคะ
เราต้องสังเกตแป้งแต่ละชนิดที่อยู่ในจานหลุม และบันทึกผลครับ และเมื่อสังเกตแป้งและบันทึกผลแล้ว เราก็หยดสารละลายไอโอดีนลงบนแป้งแต่ละชนิด สังเกตและบันทึกผลอีกครั้งครับ
ใช่แล้วค่ะวัน
อันนี้เด็กๆลองนำแป้ง ที่ใช้ทำขนมอะค่ะในบ้านในห้องครัวของนักเรียนนะคะ แล้วก็สารละลายไอโอดีนก็คือทิงเจอร์ไอโอดีนที่ใช้ทาแผลค่ะ ทิงเจอร์ไอโอดีนนะคะ ลองหยดลงไปในผงแป้ง นะคะ หรือว่า อาจจะใช้เป็นน้ำแป้งก็คือ เป็นแป้งผสมน้ำจางๆนะคะ ใส่น้ำสัก1แก้วก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่แป้งสักครึ่งช้อนทานข้าว นะคะ ก็จะได้น้ำออกมาสีขาวๆขุ่นๆนะคะ แล้วก็หยด ทิงเจอร์ไอโอดีนใช้แทนกันได้นะคะ ลงไปแล้วก็สังเกตผล ได้เลยนะคะ
นี้นะคะ เราก็มีแป้งอยู่ 3 ชนิดค่ะ ก็คือแป้งข้าวโพด แป้งมันสำปะหลัง แป้งฝุ่น มีใครรู้บ้างไหมคะ ว่าแป้งทั้ง 3 ชนิดนี้ทำมาจากอะไร สำหรับแป้งข้าวโพดนะคะ ก็ทำมาจากข้าวโพดตามชื่อเลยค่ะ และแป้งมันสำปะหลังก็ทำมาจากมันสำปะหลังค่ะนักเรียน ส่วนแป้งฝุ่นนะคะทำมาจากแร่ชนิดหนึ่งเรียกว่าแร่ทัลซึ่งนักเรียนจะได้รู้จักแร่ชนิดนี้ในการเรียนในระดับสูงขึ้นไปค่ะ และตอนนี้มีใครบอกครูได้บ้างคะว่าแป้งทั้ง 3 ชนิดนี้แป้งชนิดใดทำมาจากพืช
อาวีตอบได้ครับ แป้งข้าวโพดกับแป้งมันสำปะหลังครับ เพราะข้าวโพดกับมันสำปะหลังเป็นชื่อของพืชครับ
ถูกต้องค่ะอาวีและนอกจากสังเกตแป้งแล้วนะคะ ครูอยากให้นักเรียนสังเกตสารละลายไอโอดีนด้วยค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมสำหรับการทำกิจกรรมแล้วนะคะ ถ้าใครมีอุปกรณ์ที่บ้านนะคะ นักเรียนก็สามารถไปทำกิจกรรมได้เลย โดยสามารถกดพักวิดีโอเอาไว้นะคะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้ว นักเรียนก็กดเพลย์นะคะ เพื่อกลับมาพบกันค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีอุปกรณ์ที่บ้านก็มาทำกิจกรรมไปพร้อมกับครูและก็อาวีได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ไปทำกิจกรรมในช่วงที่ 1 กันมาแล้ว นักเรียนบันทึกผลได้อย่างไรบ้าง ส่วนนี้คือผลการบันทึกของครูและก็อาวีค่ะ จากตารางอาวีบอกได้ไหมคะ ว่าอาวีได้ผลการสังเกตอย่างไรบ้าง
ตอนแรกที่สังเกตแป้ง ก็พบว่าแป้งทั้ง3ชนิดเป็นผงสีขาวเหมือนกันเลยครับ และสารละลายไอโอดีนก็มีสีน้ำตาล แต่พอหยดสารละลายไอโอดีนลงไปเท่านั้นเลยครับ โอ้โห
โอ้โห อะไรคะ ฟังดูน่าสนใจมากเลยนะคะนักเรียน
ก็พอหยดสารละลายไอโอดีนลงบนแป้งข้าวโพดกับแป้งมันสำปะหลัง สารละลายไอโอดีนก็ซึมลงในแป้ง และอาวี่ก็สังเกตเห็นบริเวณนั้นเป็นสีน้ำเงินเข้มมากๆเลยนะครับ จนเกือบจะเป็นสีดำเลยครับ
อ๋อ ครูก็เห็นเหมือนกันเลยค่ะ แล้วแป้งฝุ่นล่ะคะ เมื่อเราหยดสารละลายไอโอดีนลงบนแป้งฝุ่นเราสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ อาวีตอบได้ไหมคะ
อาวี่สังเกตเห็นว่า เมื่อหยดสารละลายไอโอดีนลงบนแป้งฝุ่น สารละลายไอโอดีนก็เป็นหยดกลมๆกลิ้งอยู่บนแป้งฝุ่นเลยครับ มีแป้งเกาะบนหยดของสารละลายไอโอดีนนิดหน่อย และอาวี่เห็นว่าแป้งฝุ่นส่วนบนๆที่สัมผัสกับหยดของสารละลายไอโอดีนมีสีน้ำตาลจางๆครับ ส่วนหยดของสารละลายไอโอดีนก็ยังเป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิมเลยล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นจากสิ่งที่เราสังเกตได้เราสามารถสรุปได้ว่าอย่างไรคะ เราก็สามารถสรุปได้ว่าเมื่อเราหยดสารละลายไอโอดีนลงไปบนแป้งที่ทำมาจากพืช เราก็จะเห็นบริเวณนั้นเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ และเมื่อเราหยดสารละลายไอโอดีนลงไปบนแป้งฝุ่นซึ่งไม่ได้ทำมาจากพืช เราก็จะเห็นบริเวณนั้นเป็นสีน้ำตาลเหมือนสีของสารละลายไอโอดีนค่ะ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมกันในช่วงที่ 2 ค่ะนักเรียน ก็คือตามทำอย่างไรข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 6 ค่ะ เราต้องทำอะไรบ้างคะ จากทำอย่างไรข้อที่ 2 เราต้องใช้ใบพืชกี่ชนิดคะ
3ชนิดครับ
ใช่แล้วค่ะ เราต้องใช้ใบพืชทั้งหมด 3 ชนิดนะคะนักเรียน และก่อนที่เราจะเก็บใบพืชมาจากต้น ใบพืชควรได้รับแสงแดดมาแล้วประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ นักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าทำไม เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันค่ะ แล้วนักเรียนจะสามารถตอบคำถามนี้ได้ค่ะ เอ๊ะ แล้วเมื่อเราได้ใบพืชมาแล้ว เราต้องทำอะไรต่อคะ อาวีตอบได้ไหมคะ
เราต้องสังเกตใบพืชทั้ง3ชนิด และบันทึกผลการสังเกตครับ
ใช่แล้วค่ะอาวี และหลังจากนั้นล่ะคะ เราต้องทำอะไรต่อ นักเรียนตอบได้ไหมคะ อาวีช่วยเพื่อนตอบหน่อยนะคะ
เราต้องทดสอบสารในใบพืช แล้วก็สังเกตผลการทดสอบ และบันทึกผลครับ
ถูกต้องค่ะ สำหรับขั้นตอนการทดสอบสารในใบพืชนะคะ ครูก็ได้เขียนแผนภาพขั้นตอนอย่างง่ายไว้ดังนี้เลยค่ะ สำหรับนักเรียนที่จะทำกิจกรรมเองที่บ้าน ก็สามารถทำตามขั้นตอนได้ไม่ยากเลยนะคะ แต่ครูขอย้ำนะคะ ว่าควรมีผู้ปกครองมาดูแลขณะที่เราทำกิจกรรมค่ะ และครูขอย้ำนะคะ ว่าแอลกอฮอล์ที่เราใช้ควรเป็นเอทิลแอลกอฮอล์หรือว่าเอทานอลนะคะ เราไม่ควรใช้เมทานอลโดยเด็ดขาดเลยค่ะ และไม่ว่าจะเป็นการใช้ชุดตะเกียงแอลกอฮอล์หรือว่าเตาไฟฟ้า นักเรียนต้องระมัดระวังในการใช้ไฟด้วยนะคะ ก่อนการทำกิจกรรมเราควรเตรียมผ้าผืนใหญ่ๆชุบน้ำให้เปียกเลยนะคะ เพื่อนำมาคลุมลงบนไฟถ้าเกิดกรณีมีไฟลุกเกิดขึ้นค่ะ
ระวังกันด้วยนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ และเมื่อเราทำกิจกรรมและบันทึกผลเสร็จแล้ว เราจะนำผลการบันทึกนี้นะคะ มาอภิปรายและเปรียบเทียบกับผลการทำกิจกรรมในช่วงที่ 1 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ เราทำกิจกรรมในช่วงที่ 2 กันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ สนุกไหมคะนักเรียน อาวี่ล่ะคะ สนุกไหมคะ
โอ้สนุกมากครับ ได้สังเกตใบพืช และได้ใช้อุปกรณ์หลายอย่างเลยครับ
ดีเลยค่ะ ในการทำกิจกรรมนะคะ ครูก็ใช้ใบอัญชัน ใบหญ้า และก็ใบต้อยติ่งค่ะ มีใครตอบได้บ้างไหมคะ ว่าใบพืชทั้ง 3 ชนิดนี้มีอะไรที่เหมือนและก็แตกต่างกันบ้าง อาวี่ตอบได้ไหมคะ
ใบของพืชทั้ง3ชนิดนี้มีสีเขียวเหมือนกัน แต่มีขนาดและรูปร่างแตกต่างกันครับ ใบหญ้ามีขนด้วยนะครับ
เก่งมากค่ะอาวี่แล้วเมื่อเราต้มใบพืชจนสิ้นแล้วและหยดสารละลายไอโอดีนลงไปเราสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ อาวี่ตอบได้ไหมคะ
เมื่อหยดสารละลายไอโอดีนลงบนใบพืชทั้ง3ชนิดที่เราต้มแล้ว อาวี่สังเกตเห็นว่าบริเวณที่ใบพืชสัมผัสกับสารละลายไอโอดีนเป็นสีน้ำเงินเข้มเลยนะครับ
แล้วนักเรียนล่ะคะได้ผลการสังเกตเหมือนกับของอาวี่ไหมคะ แล้วนักเรียนคิดว่าสารที่เราพบในใบพืชเนี่ยน่าจะเป็นสารอะไรคะ อาวี่คิดว่าอย่างไรคะ
อาวี่คิดว่าเป็นแป้งครับ
ทำไมอาวี่ถึงคิดว่าเป็นแป้งล่ะคะ
ก็เพราะว่าตอนที่เราหยดสารละลายไอโอดีนลงบนใบพืช เราสังเกตเห็นว่าบริเวณที่หยดลงไปนั้นเป็นสีน้ำเงินเข้มครับ สีเหมือนกับตอนที่เราหยดสารละลายไอโอดีนลงบนแป้งมันสำปะหลังและแป้งข้าวโพดเลยนะครับ
เก่งมากค่ะอาวี่นักเรียนก็คงจะตอบได้ใช่ไหมคะจากการทำกิจกรรมทั้งสองช่วงที่ผ่านมานะคะเราก็สามารถนำผลการทำกิจกรรมมาเปรียบเทียบกันได้แล้วก็ตอบได้ว่าสารที่พบในใบพืชน่าจะเป็นแป้ง เพราะว่าเมื่อเราหยดสารละลายไอโอดีนลงบนใบพืชเราก็จะเห็นบริเวณนั้นเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะเหมือนกับการที่เราหยดสารละลายไอโอดีนลงบนแป้งค่ะนักเรียน มีใครบอกครูได้บ้างคะว่าแป้งในใบพืชเกิดขึ้นได้อย่างไร
อาวี่ตอบไม่ได้อะครับ อาวี่อยากรู้ครับว่าแป้งในใบพืชเกิดขึ้นได้อย่างไร
ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมช่วงถัดไปกันค่ะนั่นก็คือทำอย่างไรข้อที่7ค่ะเราจะไปอ่านใบความรู้เรื่องหน้าที่ของใบพืชกันค่ะเดี๋ยวครูจะขึ้นหน้าใบความรู้ให้นักเรียนอ่านนะคะซึ่งนักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้เพื่ออ่านต่อให้จบได้นะคะเมื่ออ่านจบแล้วนะคะกลับมาพบกันค่ะ
เย้ ไปอ่านกันเลยครับ
อ่านใบความรู้กันเสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็ได้รู้ว่าพืชสร้างอาหารได้ด้วยการสังเคราะห์ด้วยแสงถึงตอนนี้อาวีและก็นักเรียนก็น่าจะได้คำตอบของคำถามที่อาวีได้ถามเอาไว้ก่อนการทำกิจกรรมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละคำถามนะคะอาวีคำถามแรกอาวีถามว่าอะไรนะคะ
อาวี่สงสัยว่าใบพืชแต่ละชนิดที่มีสีเขียวเหมือนกัน แต่มีรูปร่างไม่เหมือนกัน จะสร้างอาหารได้เหมือนกันไหม
นักเรียนตอบคำถามนี้กันได้แล้วใช่ไหมคะจากการที่เราทำกิจกรรมกันมาเมื่อเราทดสอบสารในใบพืชด้วยสารละลายไอโอดีนของใบพืชทั้ง3ชนิดนะคะที่มีขนาดและรูปร่างแตกต่างกันเราก็พบว่ามีแป้งเหมือนกันค่ะนั่นแสดงว่าใบพืชไม่ว่าจะมีขนาดและรูปร่างที่แตกต่างกันก็สามารถสร้างอาหารได้นั่นเองค่ะ แล้วคำถามต่อไปล่ะคะอาวี
อาวี่ถามว่าอาหารที่ใบสร้างขึ้นคืออะไร คำถามนี้ตอบว่าอาหารที่พืชสร้างขึ้นคือน้ำตาลครับ
เก่งมากค่ะแล้วมีใครตอบได้บ้างไหมคะว่าน้ำตาลที่พืชสร้างขึ้นกับแป้งที่เราพบในใบพืชเกี่ยวข้องกันอย่างไร น่าจะตอบกันได้ใช่ไหมคะ ก็เมื่อพืชสังเคราะห์ด้วยแสงได้น้ำตาล ก็จะลำเลียงน้ำตาลนี้ไปยังส่วนต่างๆของพืชค่ะ รวมทั้งที่ใบด้วย และหลังจากนั้นนะคะ ก็อาจจะมีการสะสมน้ำตาลเอาไว้ในรูปของแป้งค่ะ และในการสังเคราะห์ด้วยแสง นอกจากจะได้น้ำตาลซึ่งเป็นอาหารของพืชแล้ว ก็ยังได้แก๊สออกซิเจนด้วยค่ะ เอ๊ะและครูยังจำได้ว่าอาวียังมีอีกคำถามหนึ่งใช่ไหมคะ ถามว่าอะไรคะ
อาวีถามว่าการสร้างอาหารของพืชต้องใช้อะไรบ้างครับ
และนักเรียนตอบคำถามนี้ได้ไหมคะ และอาวีตอบคำถามของตัวเองได้หรือยังคะ
ตอบได้แล้วครับ ใบพืชสร้างอาหารหรือน้ำตาล โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งต้องใช้แสง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ และสารสีเขียวที่มีอยู่ในใบครับ
เก่งมากเลยค่ะ ตอบได้ถูกต้องเลย แล้วพืชได้สิ่งต่างๆเหล่านี้มาจากไหนคะ มีใครตอบได้บ้างคะ อาวีตอบได้ไหมคะ
พืชได้แสงมาจากดวงอาทิตย์ครับ ได้น้ำจากดินโดยการดูดของรากลำเลียงผ่านมาทางลำต้น ได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศ แล้วก็สารสีเขียวมีอยู่ในใบครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วการสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดขึ้นเฉพาะที่ใบหรือเปล่าคะนักเรียน
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ถ้าส่วนอื่นๆของพืชมีสีเขียว ก็สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ครับ
ใช่แล้วค่ะอาวี อาวี แล้วก็นักเรียนเคยเห็นส่วนอื่นๆของพืชมีสีเขียวบ้างไหมคะ มีส่วนใดบ้างคะที่มีสีเขียว ก็จะมีทั้งราก ลำต้นนะคะ แล้วก็มีส่วนของดอกด้วยนะคะที่มีสีเขียว ซึ่งส่วนต่างๆของพืชที่มีสีเขียวนี้นะคะ ก็สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ค่ะนักเรียน ถึงตอนนี้มีใครตอบได้บ้างแล้วคะว่าทำไมในการทำกิจกรรม เราต้องให้ใบพืชที่เรานำมาใช้เนี่ยได้รับแสงมาแล้วประมาณ 3 ชั่วโมงคะ
ขอคิดสักครู่นะครับ มันต้องมีอะไรเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้แน่ๆเลย เพื่อนๆว่าไหมล่ะครับ แต่เอ๊ะ อ๋อ รู้แล้วล่ะครับ เพราะว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชต้องใช้แสงด้วยใช่ไหมล่ะครับ ถ้าพืชได้รับแสง แสดงว่าใบพืชนั้นน่าจะมีการสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วครับ
โอ้โห เก่งมากเลยค่ะอาวี มีใครตอบได้เหมือนอาวีไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ ในการทำกิจกรรมนี้นะคะ เรามีการใช้สารละลายไอโอดีนมาทดสอบแป้งในใบพืช ดังนั้นนะคะ เราต้องมั่นใจนะคะว่าใบพืชของเราที่นำมาใช้เนี่ยมีการสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดขึ้นแล้วนะคะ และการที่ใบพืชได้รับแสงก่อนนำมาทำกิจกรรมทำให้เราสามารถสังเกตผลของการทดสอบสารได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ จากการอ่านใบความรู้ก็ทำให้เราได้รู้แล้วว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชทำให้พืชได้อาหารสำหรับการเจริญเติบโตและก็การดำรงชีวิตนั่นเอง แล้วมีใครตอบได้บ้างไหมคะว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชยังมีประโยชน์อย่างไรอีกบ้าง
อาวีตอบได้ครับ การสังเคราะห์ด้วยแสงยังมีประโยชน์ในการสร้างแก๊สออกซิเจนสำหรับให้สิ่งมีชีวิตใช้ในการหายใจด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเลยค่ะอาวีและเนื่องจากการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช มีการใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จึงเป็นการช่วยลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้ด้วยค่ะ
โอ้โห พืชมีประโยชน์กับเรามากๆเลยนะครับ ทั้งสามารถนำมาทำอาหาร ใช้ใบห่ออาหาร นำสีจากใบมาผสมในอาหาร และเมื่อพืชสังเคราะห์ด้วยแสงทำให้เราได้แก๊สออกซิเจนในการหายใจอีกด้วย แบบเนี้ยอาวีต้องปลูกพืชเยอะๆแล้วล่ะครับ
ดีเลยค่ะอาวีแต่นอกจากการปลูกพืชเพิ่มแล้วนะคะ เรายังควรช่วยกันดูแลรักษาพืชที่มีอยู่แล้วไม่ให้ลดลงด้วยค่ะ
ได้เลยครับ
ตอนนี้นะคะ เราก็ทำกิจกรรมกันเสร็จแล้ว มีใครสามารถสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ได้บ้างคะ อาวีช่วยสรุปได้ไหมคะ
ได้ครับ เราได้เรียนรู้ว่าใบพืชทำหน้าที่สร้างอาหารโดยการสังเคราะห์ด้วยแสง อาหารที่พืชสร้างขึ้นคือน้ำตาล ซึ่งจะลำเลียงจากใบไปยังส่วนต่างๆของพืช และอาจสะสมตามส่วนต่างๆของพืช ในรูปของแป้ง รวมทั้งสะสมไว้ที่ใบด้วย ซึ่งสามารถทดสอบได้โดยใช้สารละลายไอโอดีน การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชยังสร้างแก๊สออกซิเจน และช่วยลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย
เก่งมากค่ะอาวีสรุปได้ครบถ้วนเลยนะคะ และครูก็มั่นใจว่านักเรียนก็สามารถสรุปได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากทบทวนว่าได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรไปบ้าง นักเรียนสามารถดาวน์โหลดไฟล์คำถามฉันรู้อะไร ไปตอบคำถามได้เลยนะคะ
สีน้ำเงินเข้มไปเลยครับ
โอเค นักเรียนบันทึก ใบกิจกรรมทันไหมคะ ใบกิจกรรมนี่คือตารางที่1นะคะ นี่คือตารางที่1เด็กๆบันทึกลงใบกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวต้องส่งคุณครู กดหยุดได้เลยนะคะ ตารางที่2อยู่ไหนเอ่ย อันนี้คือ ตารางที่2ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือตารางที่2นะคะ เข้ามารูปได้เลย เด็กๆวาดรูปใบไม้แล้วก็ระบายสีนะคะ เขาเขียนว่าเห็นใบเป็นสีน้ำเงินเข้มก็ระบายสีน้ำเงินเป็นรูปใบไม้ นะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อยค่ะ เมื่อนักเรียนทำใบงาน เสร็จแล้วนะคะ ทั้ง2ตารางก็ถ่ายรูปส่งคุณครู ในแชท Facebook เหมือนเดิมค่ะ แชท Facebook ของคุณครู ก็ให้กดลิงก์ที่คุณครูให้กดลิงก์ข้อที่3นะคะ พอกดลิงก์ข้อที่3ปุ๊บ ก็จะเข้ามาที่หน้า Facebook ครูวิมลตราทุ่งกรวด เด็กๆก็ส่งรูป ที่นักเรียน ทำนะคะ สมมติอันนี้เป็นรูปงาน แล้วก็ให้พิมพ์บอกว่า ส่งงานของเด็กหญิงอะไร ชื่อชั้นเลขที่ให้ครบ ชื่อชั้นเลขที่นะคะ 3 อย่างหนูพิมพ์ให้ครบ ส่งงาน1ครั้งก็ ให้พิมพ์ชื่อบอกนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ มีคำถามอะไรเด็กๆทักแชทส่วนตัวคุณครูนะคะ